ครับสวัสดีครับ FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับมื้อนี้มายามอาจารย์ใหญ่ครับ พ่อชัยคุ้มโนนศรีสวัสดิ์ มหาสารคามครับมาแบ่งพะเนียดไปให้ทีมงานอยู่หนองเสือ ปทุมธานี เพิ่นว่าอยาก เซียนไก่อยากลองเล่นนกเขาพะนะวะ ครับ อันนี้มาหยังครับพ่อชัยนี่
งานไม่เกียร์ด้วยกัน
ไม้เกียร์ครับนี่พี่น้อง ไม้หายากครับ
นี่ละแบ่งมันออกจากตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ครับของพ่อชัยนั้นหนักเบาครับ ประมาณ4 ขีด
แต่ที่ว่างั้นล่ะ 3 ขีด 4 ขีดนี่ล่ะ
ครับ 3 ขีด 4 ขีดบ่เกินนี้พี่น้อง
แบ่งหลายนี่
ครับเป็นพะเนียดใส่ ผู้ใดอยากไปเสริมทักตะข่ายอีกก็ไปทักใส่ครับทักเสือกใส่อีก อันนี้แบ่งไปให้พี่คิงครับเสกสรรเฟอร์นิเจอร์
อยู่ไปถักมันเถอะ
ครับเสี่ยคิงเฟอร์นิเจอร์ปทุมธานีนะครับเพิ่น ฝากมา เล่นน้ำ เอาพะเนียดไปเล่น พอใช่ได้ไปต้อนออกบ่ครับช่วงนี้
ไปแล้วไป ว่านก็ไปทุกอาทิตย์ละ
ได้ตัวหนึ่งเดียวเมื่อวานนี่
ว่านนี่ได้ตัวหนึ่งหมดก้อนนี่ได้ตัวหนึ่งอยู่
โอ้ตัวเดือนหาได้มาธรรมดาเด้เขา
จะได้ทุกมื้อละไปยามไหนก็ได้บ่ได้แต่เมื่อวานนี่ล่ะ
ว่าสิขอเบิ่งอัน ครับว่าสิขอเบิ่งอันนี้ไหมพอใช่
เอาหยัง
เบิ่งนกต่อพอใช่ครับ ตัวใดเนี่ย
นี่ละหอยอยู่แถบนี้ล่ะนี่
เนี่ยบ่ครับ
ครับแถบในนี่ล่ะ นี่
มื้อนั้นมาบ่เห็นเพิ่นอยู่แต่เฒ่าแม่
นี่สามกุก
ตัวนี้สามกุ๊บบ่ครับนี่
ครับ
สามกุ๊บ
สามกุก
ตัวใดครับได้ใช้ได้ล่าสุดเมื่อวานนี่
นี่แบบนี้
ครับ
ครูที่อาจารย์เอาไปนั่นละ
โอ้ครับครับ
นั่นตัวนั้น จงไว้เป็นตัวหนอกมันมีเหลือตัวเดียวนี่
โอ้นกต่อเพิ่นงามดีพี่น้องหางยาวๆซะเหรอ จัดเฉลยล่าสุดเนาะพอใช่เนาะ
ครับ
เฉลยอีกตัวแล้วครับนี่
ได้แปด
โอ้แปดตัว
แปดเก้ากับตัวว่านนี่ละ
ครับคู่วางบ่ครับนี่
ว่ามันมีโค้งหนึ่งนี่ล่ะอ้างหนึ่งที่
อ่างหนึ่งค่ำดีครับ
ที่ว่าจะมีอยู่นั่นล่ะอ้างเทียหนึ่งที่ได้บุ
ครับ วันนั้นผมมาพอใช่บ่อยู่เนาะจักสิเบิ่งตัวใด
ครับมาอยู่
บ่อยู่เพิ่นไป
อันนั้นนกเลี้ยวตัน
มีริ้วตันพะนะพี่น้องตันเจลือบ่พอใช่นี่
ตันอยู่ ตันดีโพด ไอ้นกมันก็ได้สามตัว
นี่สามตัว อ๋อ ไล่มาได้พอใช่ราคาตัวนี้
ตัวนี้ซื้อเขามา1800
18ครับ
ครับ
ริ้วตันครับพี่น้องโอ้
ตันเสียงกลางไปหาได้ก็
เสียงกลางไปไงโอ้มักเลยพี่น้องว่าเห็นนี่18ดีครับ
ตกปลาที่บ่แม่นลูกผสมนี่มันถึงออกผมตาทั้งคุณมันออกมัน
ครับ
ตาแว่นแก้ว
เป็นแว่นแก้ว
ครับ
ครับจดได้เบิ่งบ่มันคุณครูบ่พอใช่
ทำมา โอ้มัด
ครับครับเดี๋ยวเฉยพอใช่จดได้เบิ่งพี่น้อง โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ครับ บ่ใช่แบ่งมา18ว่าซั่นโอ้ยบ่แม่นมักติเนาะบาดนี้เนาะ บ่แม่นมักแล้วบ่บาดนี้ ครับ
มีนกริ้วมีนกริ้วสองตัว
ตันทั้งสองตัวบ่ครับพ่อชัย
ครับมีตัวหนึ่งตัวเก่าตัวเดิมพวกเราก็เลยว่าบ่ทันให้ไปใส่ตัวนั้น
อืม
เพราะว่านกของฝากจากสาแก้ว
อืมบักว่างแก้วบ่ติครับบ้านบักว่างแก้วบ่
บอกว่างแก้วเออบ้านบอกว่างแก้วเหรอ
ตัวนี้ ยังไงครับนี่คือเสียงดีแท้ตัวนี้
ตัวนี้ก็ เอามาไหม
หางกุนๆซะเหรอ
มันก็ได้ตัวเดียวเอามาอยู่นี่
ครับ
เราก็เอาไปต่อลักลกหัวหางมันออก
ปีกงามเนี่ย ครับ
มันหางป้อมก็เลยว่าอยากให้มันโป่งไหม
ครับนกเพิ่นมีแต่ตัวงามนี่พี่น้องพ่อชัยเพิ่นเป็นคนละเอียดครับพี่น้องเมืองกงเพิ่นโลด เพิ่นเป็นคนสะอาด นกก็ต้องงามเนาะพ่อชัยเนาะ กรงนกต้องสะอาดเด้เพิ่น
นี่ตัวนี่ก็แม่นนกต่อนี่ก็แม่น
ครับ อืม ครับ
นี่ต่อนกต่อเขาได้ดอก
อืม
ใหญ่นกต่อก็เจ้า
นกต่อเขาจะหลุดบ่พ่อชัย
แต่จะสิรถบ่รถบ่ฮู้เพราะว่าไอ้ มันหางป้อม
ครับ
ไปถามที่หลังว่านกเขามาต่อหรอกวันนี้มันหลุดออกหลุดพะเนียดออกเขาท่าน
อืมครับอันนี้ ครับครับ เป็นไอ้นกต่อเข้ามาว่าซั่น
ได้มาได้ 9 เดือนแล้วล่ะ
ครับกำลังขึ้นเนาะ
ว่าท่านเอาไปต่อ
ครับมีแต่ตัวงามพี่น้อง นกพ่อชัย
นี่ก็เสียงใหญ่ตัวรุ่มแดงนั่น
ครับโอ้ในมาเหรียญน้ำครูบาอาจารย์มาสองเทีย สิปรับอยู่ดอกมาทีแรกบ่เห็นคน บ่เห็นผู้ใดจักคนเลยมาเหรียญนำ
นี่ตัวหก
หกกุกว่าซั่นเพิ่นว่าลูกผสมบ่ครับพ่อชัย
ไอ้ลูกผสมครับตัวหก
ลูกผสมหกกุกหกเจ็ดกุก
เลยได้ก็เจ้ามาก็เลยเอามา
อืม
เลยเอานกไปเปลี่ยนเอา
ครับ
ซื้อนกต่อไป2,000ก็เลยไปเปลี่ยนน้ำเขามา
อืม โอ้ขันจนใจสิขาดมันตัวนี้
บ่ขาดนี่หรอนี่
ครับ
นกต่อเสียงใหญ่
เสียงไง ครับโอ้งามๆพี่น้อง นกเพิ่นมีแต่ตัวเด็ดๆเด้พ่อชัย มาจนบ่อยากว่าพุ่นเด้ ครับ เนี่ยตัวดีๆ แวะเวียนมาหาได้ครับพี่น้องมีผะเนียดแบ่ง นกกับไปมาเนาะพ่อชัยเนาะ
นี่ หอดตุ่ม
ครับมีหอดตุ่มครับ ภูมิโนนศรีสวัสดิ์สารคามครับ บ่ฮู้เส้นทางโทรหาผมเดี๋ยวผมบอก ครับ เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องครับมาเหรียญนำพ่อชัยมาแบ่งผะเนียด ไปให้เสี่ยคิงเฟอร์นิเจอร์ปทุมธานีครับ คนละผะเนียดเพิ่นมีสมัยครับไม้ไผ่ก็มี
งานนกกับยังไงนกต่อมาด้วย
ครับมื้อนี้มีแต่นกต่อพี่น้อง
นี่ก็ตัว ตรงไว้หมด
โอ้เกือบ10ต่อต่อพอไทยนี่
ครับนี่ตัวนึงอีกอ่ะ
อืม
คุณตัวนึงอีก
ครับพุ่นนะ
นี่ก็เสียงไงเติบนี่ผสมเอาลูกแล้ว
ครับได้เลยลูกแล้วติ
ได้ลูกแล้วของมาขอลูกไปแล้ว
ครับ เฉลยจากตัวเหรอพ่อชัยตัวนี้
ตัวนี้มันจะได้หลายแล้วต้องเอาเป็นผสม
อืม ครับ
ตัวนี้เสียงใหญ่
เสียงใหญ่ด้วย
เขาพ่อออกจากนกแม่ก็เลยมาลกดากออก
ครับอันนี้เพิ่นผสมเอาลูกแล้วพี่น้องมีทายาทแล้วครับ
ไม่อยากแล้ว
มีทายาทซ้ำไก่ตีแล้วนี่โอ้งามงามงาม นกเพิ่นมีตัวงามพี่น้อง
จะลกออกไว้แต่ไปต่อย่ามมัน เขาเกี่ยววันเขาไหม
ครับ อืม ครับนกกำลังหาวๆแล้วช่วงนั้นเนาะพ่อชัยเนาะ
ครับเนี่ยครับคุณต้นมันนี่จะบัก
ครับ
นี่นกป้วม
ครับ
บัก มาเลเซียเขาผสมอยู่เพนั่น
อืมมาเลย
นกมาเลเซีย
มาเลยลอยบ่พ่อชัย
มาเลลอยแล้ว
อืมมาเลยลอยเลยติครับอันนี้ก็
นกนี่นกป้วม
นกควมคารม
อารมณ์
โอ้ปีกมาทีดีเลย มีแต่นกตัวงามพี่น้องเอ้ย
นกมูเสียงใหญ่บ่ท่านเอาไปต่อดอกเพราะว่า
มักสุโตโลดนี่บัดนี้
พักไว้เพราะว่าเขาเอาไปเล่นย่ำเกี่ยวเขาย่ำนั่นมันไปได้หลาย
ครับยามนี้มันนกเสียงหน่อยเนาะพ่อชัยเนาะ
ครับ อย่างต่อวางเกี่ยวเขามาในได้นกเท่านั้นล่ะ
ครับนี่ครับเฉลยเพิ่นป่าลอยพี่น้อง
หลายก็มี
บ่คือสายเมืองเนี่ยครับสายเมืองได้มื้อละ4ละ5สายป่านี่ ได้มื้อละโตถือว่าสุดยอดแล้วนี่ครับเฉลยเพิ่นตั้งแต่เกี่ยวข้าวเนาะพ่อชัยเนาะ
ไปเกี่ยวเขามา
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเป็นต้นมาครับนี่
เกี่ยวเขามา
เริ่มเกี่ยวข้าวมาพี่
ได้จนฮอดปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นได้เขียนเกี่ยวเขานั่น
หมู่หนึ่งคันแล้วหมู่หนึ่งขึ้นแล้วคู่แล้วก็มี
พูดด้วยกันจากก็มีทั้งเก่าแล้ว
ครับ อืมครับพ่อช่ำบ่ล่ะครับคันมีกรงนี่ช่ำได้หมดเลยนกเพิ่นมีเอาตัวงามพี่น้องเบิ่งนกป่าบ้านเฮาครับ นกป่าสารคามกาฬสินธุ์ เนี่ยตัวงาม เนี่ย บ่เบิ่งบ่ชัด
ตัวแม่ผสมนี่ก็สี่กุก
ครับอันนี้กรงกันแมวกัน แมวกันงู ครับ ครับอันนี้ผสมมาเลยครับสี่กุก นะ มารบกวนไลฟ์พี่น้องที่ติดไข่เจ้าของ นี่ครับ ผู้ใดมักไก่ตีนี่ พอใช่เนี่ย
ตีก็มี
ไก่ตีก็มีครับ จักไฟเหรอพอใช่เนี่ยครับตัวนี้
บอกไอ้นุ่มโตสิไปว่าเจียวไปเปรียบอยู่มื้อนี้เงิน
ไก่นุ่ม อืม
ตัวนั้นได้ซี่ไฟแล้วเอาไปเลี้ยงไว้พุ่น
โอ้เป็นตะรูปน้ำงามแต่ ครับ
ตัวนี้ใกล้เด็ก8-9 เดือนเนี่ย
อืมกำลังฝึกกำลังซ้อม
แล้ว กำลังซ้
ครับ
อมเพียงนึงแล้วล่ะผ่านอยู่
อืมครับ
มันสายแพง
อืม
สายเขาตีลากไปมาเนี่ย
คันมีท่ายาเอาไว้ถามผมจะคูนี่นะพอใช่
นั่นเด็กสายญาติมันนั่น
อืม ครับ
<laughs>
<laughs> มันไกลหน่อยดิ
แบ่งเขาออกไปแล้วเพราะว่าจงไว้4 ตัวมันได้
อืม
10 ตัวเลยจงไว้4
ครับครับเราสิมาเล่นน้ำดอกเอารุ่นร้านก็ได้
ครับ ครับ
มนกกะไก่นะครับคนมักสัตว์ปีกเนาะ เอาประมาณนี้แหละพี่น้อง
แล้วเสียงมันก็ได้
ครับ
มันก็โคก
นะครับมันเลี้ยงดีพี่น้องอากาศร่มรื่นครับหมองเพิ่นอยู่ อ้าวจะได้จังหวะกันครับผม ประมาณนี้ครับ ครับสิให้พ่อชัยเว้าถึงอันการเทคนิคการต่อนกในช่วงเดือนหาเนาะครับเนาะช่วงหน้าแล้งเฮ็ดจั่งใดครับพ่อชัย
ต่อน้ำสาน้ำต้นเตี้ยๆคุ้มๆไปให้มันเย็นๆแต่นี่นก
อืม
ถ้าเอาไว้สูงเอาไว้สูงไม่เหยียบหรอก
ครับ
ปิดหลังโอ้ปิดหน้า ปิดหน้าให้มืด เปิดหลัง
ปิดหน้าเพนียดนี่บ่ครับอ๋อปกติเราสิเปิดหน้าเนาะ
เออปิดหน้าเนี่ย เออ
แต่ว่าหน้านี้ปิดหน้าเลย
ปิดหน้าเปิดหลัง
เปิดหลังไว้ ได้แน่นอน
เอ้ยบ่มีพลาดดอก
บ่มีพลาดขอให้มีนกเนาะพ่อชัยเนาะ
ขอถ้ามีนก
นี่คือเทคนิคครับ ช่วงตั้งแต่เดือนหามานี่ครับตั้งแต่1เมษามานี่พ่อชัยได้จักตัวครับ
เอ๊ะบ่แม่นสิ30กว่าแล้วติ
ตั้งแต่1เมษามานี่พ่อชัยโอ้เฉพาะเดือนหานี่เนาะ
นี่ล่ะอยู่นี่ ครับเฉพาะเดือนห้านี่บ่แม่นสิได้ ประมาณ10นี่ล่ะ 10 กว่าหรือ20 นี่ล่ะ
10 ประมาณ 10โอ้ถือว่าแน่นอนพี่น้อง
ครับ
คันกรุงเทพผมบ่เงิดดอกเพราะว่ามันนกมันหลาย
เพราะว่ามันได้ไปตั้งแต่วันเสาร์เนาะ
แม่นแต่คันอยู่บ้านเรานี่ผมงึดนะงึดพ่อชัยนี่แหละ
ครับ
เพราะผมก็โทรถามข่าวเพิ่นตลอดครับเวลาไปต่อนก
อาจารย์สุเมธก็เพิ่นจนบ่อยากไปนำหมดแล้วซุมื้อว่าไปยามใดก็มีแต่ผู้เดียวได้ว่าซั่น
<laughs>
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะมันมาเหยียบของเราแหม
ครับแต่ว่าเพนียดหมานนกหมานก็ได้เนาะพ่อชัยเนาะ
นกก็คือกันอยู่นะนกก็คือขยันคือกันอยู่ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นอยากได้บักลิ้วเพิ่นว่าคันบักได้บักลิ้วนั่นเอาบักอ่างมาเปลี่ยนนำผมก็ได้ว่าซั่นแต่บักลิ้วผมมันดื้อเดะว่าซั่นดอก
อืม
มันดิ้น
ครับ
แต่ว่าหั้งขันว่าซั่นดอก
อืม
เลยบ่มา
ไปล่าสุดไปทางใดครับพ่อชัยนี่
เมื่อวานนี่ไปนี้ไปนี่ไอ้บ้านนั่นไอ้ เชียงยืนนี่
อืมเชียงยืน
เอานกไม้ไปเอาตัวนั้นไปนั่น
ครับหั้งบ่ทันได้
มันเข้ามาอยู่ดอกแต่ว่ามันนก ไป นั่นมันจะเจ้ามาเก็บบักม่วงกวน เจ้ามาเก็บบักม่วง
อืม
มันก็เลยเสด็จออก
ครับมันก็เลยเป็นมีอุปสรรคเนาะพ่อชัยเนาะ
ครับ
ครับ
บ้านก็เลย
อืม นี่คือเทคนิคเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ เกี่ยวก้อนนี่ก็ได้อยู่ ไปกับเด็กน้อยบ้านซ่องนี่ล่ะมันนั่น ไปต่อยามใดเขาก็เอาหมดเนาะ
อืม
ต่อมาได้เขาก็เอาเมื่อวานเลยเสี่ยงไว้เมื่อก่อนนี่เลยเสี่ยง
อืมตัวว่าบ่ได้
<laughs> ตัวเอาบ่ได้เอาใส่กระเป๋ามา
<laughs> บ่ซั้นแม่นบ่ยัง ครับ
เทิงหมู่เทิงพวกออกไปบ่แม่นได้น้อยเด้นก
อืม
ลางเที่ยก็ได้เทื่อละ2ตัว
ครับ
2ตัว3ตัวก็ได้ผู้เดียว
แสดงว่าตั้งแต่เกี่ยวข้าวมานี่พ่อชัยบ่ทันได้หยุดเลยต่อนี่
ก็หยุดครับก็หยุดไปตีไก่นำ
อืม
มื้อนี้ก็สิว่าสิเอาไก่ไปเปรียบบ่าย3นี่
อืมครับครับประมาณนี้พี่น้อง
ไปตีจัก20,000 30,000นี่ล่ะเอาไว้ซั่นดอก
ครับเอามันหมานเด้อพ่อชัยเด้อ
ครับ
ครับ
ก็สิไปเปรียบนี่ล่ะบ้านหนองอีตื้อนี่ล่ะ
อือฮึ
7 18นี่มึงเอาบ่ว่าซั่นมาเบิ่งเอาโลดพ่อใหญ่ว่าซั่นมาเบิ่งเอาโลดอีพ่อว่าซั่นอยากได้ก็มาเอาว่าซั่น
อืม อืมครับนกมาแต่กาฬสินธุ์ว่าติบักเร็วนี่
ก็เลยสิ
แต่ว่าจองไว้ตั้งแต่เป็นนกเชลยเลย
แม่นต่อได้อยู่เทิงต้นเห็นมันมีจุดอยู่จั่งซั้นมันคือแปลกๆซั่นเด้
อืม
เลยจองไว้
ครับ
มันว่าเอามามันไปขังไว้ได้2อาทิตย์มันขันเลยพะนะ
ครับ
ได้นกได้ขวบกว่า
โอ้สี
ใกล้
<coughs>
ได้ขวบกว่าใกล้จะถึง2 ปีแล้วล่ะ
ครับนกกำลังสิขึ้นแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งขากำลังสิมน
มันสิขึ้น มาอยู่นำนี่มันอยู่นำเขาปะแทงแดงจึงครึ่งนี่ดิ
ครับ
มันบ่ค่อยได้หัวซาบัดนี้มันสิบวช
อืม
มันสิบวชปลาปะขาว
ครับ
ว่าผมสิได้เซาดอกกันพ่อว่าซั่นว่ามาเอานกไปแน่เด้อว่าซั่น มีนก4 ตัว ไปเอาผู้ละตัว คนที่ไปเอามาผู้ละตัวแต่ว่าตัวนี้ผู้ใดจะเอาของกูเด้อว่าซั่นดอกมันว่าผู้ซุ่มไปเอาก่อน
<laughs> ครับเจ้าริวตันพี่น้องริวตัน พ่อชัย
มันบ่ฮู้จักใจดีว่านกริ้ว
ตอนถือกอะ
ตอนถึงนี่พอไปฟัง
อืม
ฮู้ลาว่านกริ้วแต่ว่ามันมาอยู่บ้านมันบ่ฮู้จักว่านกริ้ว
อืมครับครับ
มันเล่นนั่นน่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> มันก็เลยมีหม่องเว้ากัน
บ่มันบ่ฮู้เลยว่าเป็นนกริ้วว่าซั่น
ครับ พี่น้องสังเกตขอบตาด้วยครับมีอยากออกด่างๆหน่อยหนึ่งเด้ ขอบตางาม
ออกกันมันเป็นขุมทรัพย์
อืม
ถุงเงินตัวเขาเอิ้นนกขุมทรัพย์
ครับ
นกขุมทรัพย์
ผมตางามพี่น้อง
นกคำนกคูน
กำลังจีบพ่อชัยอยู่นี่ครับจังไหนนี่ สิจีบไปเลี้ยง <coughs> ครับสมุทรปราการ
นกคำนกคูนนกสิริมงคลตัว
ผมเคยมีริวตันผมนี่แหละย้อน สิไปสอบนี่แหละสอบไปเฮ็ดงานอยู่สมุทรปราการนี่แหละว่าสิบ่มีเวลาเลี้ยงผมเลยขาย ไปขอนแก่นครับ ไปซื้อขึ้นเขาบ่ขายบัดนี้ต่อมาเขาว่ามันถืองูเขียวกินพะนะ
อืม
ผมก็เลยจักสิว่าจั่งใด ผมขายไปพุ่นนี่พอใช้บ้านโกธาหลังมข.พุ่นเด้
ตรง
หลังมหาลัยขอนแก่นพุ่นเด้
พุ่นน่ะ
ครับมันให้ผม5,000ผมเอาไปส่งทั้งกรงทั้งนกตอนนั้น ผมซื้อขึ้นผมสิซื้อขึ้นราคาเก่าแล้วก็ให้กำไรพร้อมกาบ่ขาย
บ่ขาย
ก็เลยหมดเลย
คันอาจารย์เอาไปก็สิได้หลายบาทอยู่ล่ะตัวนี้ผมบ่ว่า
ครับ ตอนนั้นผมขายแพงผมซื้อมาแพงเดี๋ยวซื้อนำขอนแก่นกันซื้อนกขอนแก่นนั่นแหละตอนนั้น
ผมว่าสิบ่ขายดอกคันว่านั่นผมว่าสิเอามาไว้เป็นสิริมงคลซั่นนี้นกตัวนี้
อืม แม่นครับ แต่ว่าตัวนั้นมันเหมือนปลาบ่ใช่มันเป็นลูกผสม
อ๋อ
มันเป็น75ก็สิว่ามันเฮ็ดแนวมันเฮ็ดมันคือนกป่ามันรั่ว
บ่มีเงินก็ยืมเงินแม่นี่ล่ะไปเอาดอก
ครับ ครับ
<laughs> ย้านเขาเอาก่อนมา
รั่ว ว่าอันนี้ติดมือเราแล้วนี่บ่ ว่าสิแบ่งนี่นกริ้วตันเสียดายแต่พุ่นมาผมก็บ่ทันมีนกริ้วเดะ
เสียดาย
อืม
อยู่เดะคันว่าคันแม่นมีตัวเดียวนี่แม่นบ่แม่นสิบ่บอกเลยว่าต่อไปนี่ผมมีตัวนั้นอยู่
ครับ
ตัวนั้นมันเป็นนกของฝาก
พอดีหลงปากว่านกริ้วตันว่าติพอใช่ว่า <laughs> ครับโอ้เบิ่งพี่น้องงามคัก
เลยได้ว่ากัน
มักมันคุ้นคนนี่แล้วนี่
คุณครับบ่มีดินบ่มีหยังไปเอาก็บ่ดินตั้งแต่มื้อต่อได้วันต่อไป
แม่น ไปใส่ ครับใส่พะเนียดถือขี่มอไซค์นี่ยามซอยคือสิบ่ติงหั้นดอก
ได้บ่เป็นหยัง ผมว่ามันต้องต่อดินก็สิได้มัน
ยามมันหันยามมันสิขันคันเห็นเฮานั่งอยู่มันลงมาในตาตัวแล้วก็ส่องหน้าออกมาขันใส่เฮา
อ้าว <laughs> ลงขยับดีบ่พ่อชัยนี่
ก็มันก็ ลงแต่ว่ามันสับสูงแล้วนกมันก็มันสิหมามัน
อืม บ่ยามสิเหียกไหม
ครับ
อันลงติ๊กๆๆๆบ่
ลงลางพุ่นแล้วครับลงใส่สั่นเดๆๆๆเลย
อืมครับครับ อ๋อเนี่ยตัวตนริ้วตันครับพี่น้อง ตั้งแต่ขายบ่คุณไปแล้วบ่มีนกริ้วจักเที่ยได้2 ปีแล้วนี่สิ2 ปีพอดี
อืม
มื้อนั้นก็ซื้อนำเขาเจ้ามาก็ หลุดกุก หลุดกุกจนบ่ตันเนาะ <laughs> ครับซื้อนำทีมงานอยู่นั่นก็หลุดกุกเลี้ยวห้อย หลิวตันนี่หายากแท้เดะป่าร้อยนี่
โอ้ยมันบ่มีเลยดิ
ยากยากคัก
ไป แม่นมีอยู่เขาก็บ่ขาย
แม่นครับนกมันหายาก
อยู่ช่างเชียงยืนกับทางอันกาฬสินธุ์เขตต่อกันเพิ่นหลายอยู่แต่ว่ามันมีแต่บัก3,000ขึ้น
ครับ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่กล้าเล่นดอกแนวนี้ว่าซั่นดอกบักริวคนก็หาผู้ใดก็หาว่าซั่นดอก
ครับ แม่นครับแม่นมันหายากนกมงคล
นี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งซั่นนี่
ครับ
ถามมันเถาะ
อืมครับ
มันก็ได้มาว่ามันสิ10อยู่ติ
ครับ
แต่มาอยู่นี่ว่าก็ได้3ตัว
มันตัวได้สามตัวครับเจ้าริวตัน โอ้หกกุกตัวนี้
หกกกบักนั่น
นกประมาณปีกว่าเนาะพ่อชัยเนาะ
ครับปีกว่า
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเสียวบ่ได้นี่ เตือนกล่องว่านี่
เสียงไงก็ว่าซั่นดอก มันบ่ทันถือกมีแต่นกตัวนี้เหียบบาดนกบ้านมันหมอบอยู่นี่บัดนี้
อืม
มันบ่สู้เขาดอกอีพ่อมันนะ
อ๋อ
เอาตัวใหม่ไปเอาตัวของกูไปว่าซั่นดอก
ครับ
เอาไปใส่งาเก่านั่นน่ะเด้อว่าซั่น เอาตัวนั้นลงมาเอาตัวของพ่อไปตัวขายไปให้มันนั่นล่ะ ขายให้ไว้บ้านหนองแวง ไปใส่ว่าท่านพ่อข้าวแล้วล่ะเต้นดับโลด
อืมก็เลยได้มา
ไปเอามาว่าซั่นดอกกูสิเอาเด้อนกตัวนี้ว่าซั่นดอกโอ้ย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 ให้ผมเลี้ยงไว้กันนี้พอเอานะผมเลี้ยงไว้ให้ผมเลี้ยงซะพอนะ
ครับ
เลี้ยงไว้แต่ว่ามึงจะขายผู้ใดเด้อว่าซั่นดอก กูสิไปเอาคันมึงเซาเลี้ยงกูสิไปเอาว่าซั่นดอก สัญญากันไว้มันมีนก4ตัว ได้แบ่งกันคนละตัวพอก็เลยเอาตัวนี้หาตัวนี้บ่ให้ผู้ใดเด้อกูสิเอาว่าซั่นดอก
อืม
นำอาจารย์สุเมธก็2ตัว
ครับ อาจารย์สุเมธเราก็เลี้ยงหลายเก่าเนาะครับเนาะ
อยู่บ้านซองก็ตัวหนึ่งมานี่ตัวหนึ่ง
ครับ อาจารย์สุเมธเลี้ยงหลายขายบ่เป็น
โอ้ยต่อนกก็ส่ำนั้นล่ะบ่ได้จักเที่ยเท่าเดี๋ยวนี้ ต่อนก
<laughs> พะเนียดหลังนั้นพะเนียดแล้วไปแล้วหลังขึ้นไว้นั่น
มันตัวกินอยู่แล้ว ก็ปานนั้นล่ะ
<laughs> ครับ
เอาก็เฮ็ดตุ่มก็คือกันนั่นล่ะส่ำนั้นล่ะ
ครับอาจารย์สุเมธ
ส่ำเห็นนั่นล่ะคันแม่นบ่ทาสีมันบ่เป็นตาเบิ่ง
ผมขายบ่เป็นนี่ครับพะนะว่าที่ว่า ครับนี่คือประวัติเจ้าริวตันครับที่มา มาจากกาฬสินธุ์
แล้วตัวหนึ่งนั่น เอามาแต่นำเจ้าใจโพหรือว่ามาไว้นี่แล้วมาเลยมาขายให้เพิ่น ว่าอั่นพี่เอานกไปให้ผมแหน่ผมไว้ถ้าขายให้แหน่ว่าซั่น พอดีอาจารย์โรงเรียนเทคนิคติต่ออาจารย์นี่ยังบ่ซื้อเหล้าเอามันเลยมาเอาตัวนั้น
อืมครับ
แล้วว่าสิขายเท่าใด ผมเอา ขาย1500ว่าซั่นว่าเออคัน15ก็สิขายให้ว่าซั่นดอก มันเสียงน้อยน้อยก็ตัวนั้นอีกเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเอาไปพ้อกันอยู่หนองน้ำน่ะได้ผู้ละตัว
อืม
เราก็ได้ก้อนตัวหนึ่ง เราไปก้อนตัวเศร้าผมก็เลยไปที่สอง
ครับ
เลยไปได้ไม่หมานอยู่ตัวนี่แม่พะนะ นกเลี้ยวคือกันมันก็หมานตัวอาจารย์ว่าซั่นดอก
นกริ้วตัน
ครับ
อืม
เรามาเอา
โอ้นกพอชัยมีแต่ตัวเสียงดีๆพี่น้องเสียงดีตัวงามสุดโตเลยนกเพิ่น ครับเป็นตามายาม
มันอาหารสมบูรณ์นี่อาจารย์มันเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหนังมันอยู่เรื่อยที่ผมบ่ให้มันนั่นที่
ครับ <coughs> เลี้ยงแบบ
อยู่ตาดจังซี่ผมก็บ่ให้มีเดะ
ครับ
เพราะว่านกมันคันมันมีตาดมันสิมีไห้ในโตมัน
อืม
ไอยามมันนอนมันสิไอขึ้นไปจังซี่ขนมันสิบ่มัน
ครับนี่คือเทคนิคเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงนกครับ
ต้องแบบนั้น ต้องนกต้องเอาใจใส่จักหน่อย
ฟังระดับครูบาอาจารย์เพิ่นเลี้ยง กรงกระสาเห็นบ่นี่ขี้บ่มีเลยพี่น้องเห็นบ่ครับ สิ่งหนึ่งที่พอใช้เลี้ยงคือดินปลวกกันบ่ครับ
ครับเรียนขวบเพิ่นบอกใหญ่นั่นน่ะเห็นอยู่โขกๆนั่น
อืม ครับ
ผสมออกมานั่นล่ะมันนั่นเล่นน้ำเขาเขียว
ครับ อืม
หมานเป็นหมานแล้วว่างั้น
ออกเสียงเงี้ยมันฟังม่วนเนาะครับเนาะยามนกเขาฟังม่วน ครับ
แพงก็ยัง
ครับ เอาจีบจนได้แล้วพี่น้องริวตันครับมากหลาย
เอาไปเจ้าที่
มายามพอใช้ไม่แนวติดมืออีกแล้วครับเอาทั้งพะเนียดเอาทั้งนกแต่ว่าพะเนียดนี่เอาไปให้เพิ่น เอาไปให้เพิ่นอยู่อั่นพอใช้หอยนี่ครับ
เอาห่ออาจารย์
พะเนียดเอาไปเสียคิงเฟอร์นิเจอร์อยู่หนองเสือครับมันหมาในกันเด้อพะเนียดก็ได้
โอ้ยหมานทุกหลังผมอยู่นี่มันมีสูตรเฮ็ดตัว
ครับ
บ่เฮ็ดบ่เมียดบ่มีสูตรบ่เฮ็ดดิ
มีโศกมีหยังเนาะพอใช่เนาะคือแหนี่ดีเนาะ
มีโศกมันหยังดิ
สารได้เป็นสุคนละแหแต่มันบ่หมัน
งาน
การเป็นทุกคนบ่รู้ว่ามันบ่มัน
แม่นครับ
บ่มีโศกบ่มีหยังบ่ได้ดิ
คือกับหมู่ต่อนกนี่แหล้ว ครับกำลัง ฮอดแล้วครับพอใช่แถวริวตัน ไปอยู่สมุทรปราการ ครับ
เมื่อใดก็เฮ็ดเรื่องย้ายติสิย้ายมาพี่เลยติ
สิงหาพอใช่จึงเสียเรื่องใดครับ
โอ้
ครับ
ไงครับ ขึ้นทิน
ครับผมประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ววันนี้ ขอบคุณพอใช่ครับผมที่เดิมสารคาม
ครับ <laughs> ไปคำไปคูณได้ลูกเด้
เจ้าเก่าเจ้า
อ
ครับ
เดิม